สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ค่ะ วันนี้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ในเรื่องการอ่านชีวิตประจำวัน จากคลิปก่อนหน้านี้ คุณครูได้สอนเรื่องการอ่านออกเสียงร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกองไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขึ้นเรื่องใหม่นั่นเอง นะคะ วันนี้ทบทวนง่ายๆ เนื้อหาที่จะใช้ในการเรียนนะคะ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับนิยามของคำว่าการอ่านระดับการอ่านนะคะ แล้วก็เราสามารถนำไปใช้ยังไงได้บ้าง ก็จะมีตัวอย่างแล้วก็คำอธิบายต่างๆ แล้วเราก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักการอ่าน จับใจความสำคัญ ตัวนี้หลายคนก็อาจจะคล่องแคล่วแล้ว อ่านแล้วก็รู้ได้เลยว่าใจความสำคัญของเนื้อเรื่องคืออะไร เพราะว่าเราเรียนกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องใหม่ของชั้นม.2 นะคะ ก็คือการอ่านเพื่อวิเคราะห์ การอ่านเพื่อประเมินค่า แล้วก็สุดท้ายก็คือจะสรุปบทเรียนนั่นเองนะ ทีนี้วันนี้นะคะ ผ่อนคลายเกี่ยวกับ ดูรูปภาพนะ ดูให้นักเรียนลองดู สีหน้าของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงหน้าตาเป็นยังไง เขาบอกว่าเด็กผู้ชายมาเห็นก็เลยบอกว่า ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะเธอ ผู้หญิงก็เลยบอกว่า ฉันอ่านหนังสือสอบไม่เข้าหัวเลยนะสิ ประโยคนี้คุ้นๆนะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะ เกิดขึ้นในทุกสถานการณ์เทศกาลในการสอบอ่านหนังสืออะไรก็ไม่เข้าหัวเลยนะคะ ผู้ชายก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วหนังสือข้างๆนั่นล่ะ อะไร นะคะ ผู้หญิงก็เลยบอกว่า นิยายรักของฉันเองแหละ ผู้ชายก็เลยบอกที่แบบนี้แหละ ขยันเชียวนะคะ ให้นักเรียนลองนึกถึงตัวเอง กำลังอยู่ในช่วงสอบหน้าดำคร่ำเครียด นะคะ อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ เชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็น อ่านหนังสือไม่เข้าใจ อ่านไปแล้ว สรุปแล้วใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านเนี่ยคืออะไร แต่ถ้าเป็นหนังสือที่เราชอบ นิยาย นิทานต่างๆ ฉันสามารถอ่านได้จบภายใน1วัน แป๊บเดียวเข้าใจ อ๋อ พระเอกนางเอกเป็นแบบนี้นี่เอง เขาลงเอยกันยังไง เขามีปัญหาอะไร รู้เรื่อง ภายใน1ชั่วโมง บางคนอ่านนิยายเนี่ย วันหนึ่งวันละ3เล่มก็มี นะคะ แต่อ่านหนังสือย่อหน้าหนึ่งก็ง่วงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือให้เข้าใจขึ้นอยู่กับอะไร ลองนึกดู มันขึ้นอยู่กับความสนใจของเรา ถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆสนใจที่จะ ชอบไปทางนิยายเพ้อฝัน นิยายจินตนาการ นิทานต่างๆ แบบเน้นเอาสนุกการ์ตูน หนังสือการ์ตูน สืบสวน สอบสวนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอ่านแล้วรู้สึก เพลิดเพลิน เราก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะอ่านหนังสือ แต่ถ้ามาอ่านในเรื่องที่เราไม่ได้สนใจ ไม่ได้ชอบ หรือมีความจำเป็นต้องอ่านแหละ ฉันต้องอ่านอย่างหนังสือสอบเนี่ย ฉันอ่านไม่รู้เรื่องหรอก แต่ฉันต้องอ่าน มันก็อาจจะท้อในการอ่าน นะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านเป็นเรื่องที่สำคัญ การอ่านจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเรามีความสนใจในเรื่องนั้นๆนะคะ คำถามก็คือการอ่านหนังสือให้เข้าใจอะไรคือสิ่งสำคัญ ตัวนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ฝากไว้ให้คิดจดบันทึกลงไปในสมุดนะ การอ่านหนังสือให้เข้าใจอะไรคือสิ่งสำคัญ ขออย่างน้อย 3 บรรทัด ทำลงในสมุดนะคะ ต่อมาการอ่านเนี่ย มีอยู่ 2 แบบ ก็คือการอ่านแบบปกติ ก็คือการรับข้อมูลข่าวสารผ่านตัวอักษร แล้วก็ภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียง การอ่านเรื่องราวต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการอ่านเพื่อโอเค รู้เฉยๆ แต่การอ่านเอาเรื่อง ชื่อมันจะการอ่านเอาเรื่องไม่ใช่การหาเรื่องนะ มันคือการอ่านเพื่อให้ได้ความรู้ความเข้าใจ จับใจความจากเนื้อหา ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะคะ ก็คือการอ่านจับใจความ การอ่านวิเคราะห์ แล้วก็การอ่านประเมินค่า ทั้ง 3 แบบนี้นะคะ เป็นการอ่าน 3 ระดับ ระดับแรกคือจับใจความ ระดับที่ 2 คืออ่านวิเคราะห์ ระดับที่ 3 ก็คือการประเมินค่า ทีนี้มาขยายความของการอ่านทั้ง 3 ระดับ มันมีความสำคัญยังไง สมมุติว่าคุณครูมีบทความมาให้นักเรียนเรื่อง สุขภาพเนาะ เรื่องสุขภาพง่ายๆ เรื่องใกล้ตัวเรา อ่านจับใจความอ่านปุ๊บ โอเค เราเข้าใจแบบนี้ เนื้อเรื่องโอเคเข้าใจแล้ว ลำดับที่2 คือการวิเคราะห์เนื้อหา วิเคราะห์ในที่นี้หมายถึง ดึงข้อเท็จจริงออกมา สิ่งที่เราอ่านเนี่ยอะไรเป็นข้อเท็จจริง อะไรเป็นข้อคิดเห็น นะคะ แยกแยะให้ถูกวิเคราะห์ออกมา เพื่อที่จะไปประเมินค่า ประเมินว่าข้อมูลเนี้ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า มันสามารถเอาไปใช้ได้จริงไหม นะคะ อันนี้เป็นการอ่าน 3 ระดับ คืออยู่ในเรื่องของการอ่านเอาเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึก ข้อมูลที่ได้จากการที่คุณครูได้พูดไป ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็การอ่านเอาเรื่อง เอาเท่าที่ได้ลงในสมุด แล้วที่สำคัญอย่าลืม ที่ครูทิ้งคำถามไว้ให้นะคะ การอ่านหนังสือให้เข้าใจอะไรคือสิ่งสำคัญ อย่างน้อย 3 บรรทัดนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ